ทำไมไข่ดาวของพวกเรามันไม่เหมือนกันล่ะ
เพราะเราชอบกินไข่ดาวแบบสุก เพราะมันมี texture กรอบๆไง
ฉันชอบกินไข่ดาวแบบเยิ้มๆ เวลามันเอาราดข้าวมันอร่อยอร่อย
เราชอบกินไข่ดาวแบบเยิ้มๆเพราะเวลาจิ้มน้ำ
และถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะชอบกินไข่ต้มกันแบบไหน
เราชอบกินไข่ต้มสุกเพราะว่ามันมีสอง texture
เราชอบไข่ลวกเพราะเวลาตอกใส่โจ๊กมันอร่อยอร่อย
ส่วนเราชอบไข่แดงแบบเยิ้มๆ
เราก็ชอบแบบพลอยเลย แต่ไข่แดงของเรามันจะหนึบๆ
งั้นพวกเรามาลองต้มไข่แบบที่เพื่อนๆชอบกันไหม
โอเค
การต้มไข่เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่าย เพื่อนๆมีใครรู้บ้างว่าต้องต้มยังไง
การต้มไข่ก็ต้องมีหม้อ มีไข่แล้วก็ต้องมีน้ำไง
มีอุปกรณ์แล้ว เพื่อนๆรู้เหรอว่าต้องต้มยังไง
เราต้องหาข้อมูลก่อนนะว่าต้มยังไงและไข่จะออกมาเป็นยังไง
งั้นเราไปหาข้อมูลและไปเตรียมของกันเถอะ
ไปกันต่อ วิธีการต้มไข่ 1. ตั้งน้ำให้เดือด ระดับน้ำท่วมไข่ ใส่เกลือนิดหน่อย เพราะเกลือจะช่วยให้แกะเปลือกไข่ง่าย 2. ไข่ที่จะใช้ต้ม ควรอยู่ในอุณหภูมิห้อง เพราะเมื่อใส่ลงไปในน้ำเดือด เปลือกไข่จะได้ไม่กระเทาะหรือปริแตก 3. ค่อยๆหย่อนไข่ลงไปในน้ำเดือด ระวังอย่าให้เปลือกไข่แตก 4. เวลาที่ใช้ในการต้มไข่แต่ละแบบ ต้ม 10 นาทีขึ้นไป จะได้ไข่ต้มสุก ไข่ขาวสุกเต็มที่ และไข่แดงก็จะสุกเต็มที่เช่นกัน เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินไข่ดิบ ต้ม 1-3 นาทีจะได้ไข่ลวก ลักษณะไข่ขาวจะยังไม่สุกดี และเนื้อไข่แดงจะยังดิบอยู่ เหมาะกับการกินคู่กับโจ๊กหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ต้ม 5-7 นาที จะได้ไข่ยางมะตูม ลักษณะไข่ขาวจะค่อนข้างสุก แต่ไข่แดงจะยังไม่สุกมาก มีลักษณะเป็นน้ำ เหมาะกับการกินกับอาหารประเภทยำ หรือกินคู่กับอาหารจานโปรดก็ฟินเวอร์
ต้มไข่ 1-3 นาทีได้ไข่ลวก ไข่ขาวยังไม่สุกดี ไข่แดงยังดิบอยู่
ต้มไข่ 5-7 นาที ได้ไข่ยางมะตูม ไข่ขาวค่อนข้างสุก ไข่แดงยังไม่สุกมาก
ต้มไข่ 10 นาทีขึ้นไปจะได้ไข่ต้มสุก ไข่ขาวสุกเต็มที่ ไข่แดงสุกเต็มที่